หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด สาม สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด สี่ และสอง สาม และสี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด ห้า สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หก และสอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด สาม สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด สี่ และสอง สาม และสี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด ห้า สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หก และสอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด เริ่มนะครับ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด สาม สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด สี่ และสอง สาม และสี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด ห้า สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หก และสอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด สาม สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด สี่ และสอง สาม และสี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด ห้า สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หก และสอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขอบคุณครับ